มันได้โฉนดไปแค่ใบเดียว มันจะทำอะไรเราได้
งั้นเหรอ
อีกลิ่ม อีพวกบ้านบุษบาบันมึงเข้ามาได้บ้านกูได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นกูจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเหรอ เอาสิ เรียกมาเลย อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะถูกจับกันแน่
มึง พูดอะไรกันอะ
นี่ แกไม่รู้จริงๆเหรอว่าพวกฉันพูดเรื่องอะไรโอ้โหแม่คะไม่สนุกเลยอะ อ่ะเฉลยให้ก็ได้ตอนนี้ บ้านหลังนี้เป็นของฉันแล้วพวกแกเนี่ยบุกรุกอยู่ เซอร์ไพรส์
นี่ พวกมึงกล้าทำกับกูถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ พวกเราทำอะไร ไม่ได้ทำนะ พวกหล่อนขายบ้านหลังนี้เองต่างหาก
พวกมึงอะใช้ไอ้หมอปลอมนั้นมาหลอกเรา พวกมึงเอาความหวังสุดท้ายของฉันมาล้อเล่น มันโหดเหี้ยมเกินไปแล้วนะ
อีกกลิ่น มึง
โอ๊ยโอ๊ยแม่
เอาสิมา
โหดเหี้ยมมา ก็โหดเหี้ยมกลับ แฟร์
อีออน แกรู้ไหมว่าตอนแรกอ่ะฉันก็กลัวจังเลยนะว่าแผนของเราอ่ะจะไม่สำเร็จ เพราะไม่น่าจะมีคนที่ฉลาดน้อยพอที่จะขายบ้านให้กับผู้ชายที่เพิ่งรู้จักไม่กี่วัน แต่พวกแกก็เซอร์ไพรส์เราได้จริงๆเลยอ่ะ
มึงกำลังด่าว่ากูโง่เหรอ
โอ๊ยเซอร์ไพรส์อีกแล้วอ่ะเพราะคนที่มีสติปัญญาเขาไม่ถามกันหรอก
เนี่ย แหม ไม่ต้องมาทำเป็นพูดจาเป็นผู้ดีหรอก คิดว่าพวกมึงฉลาดกว่ากูนักเหรอ ถ้าฉลาดนัก มึงคงไม่โดนหลานชายกูหลอกหรอก แค่เห็นผู้ชายขาวรูปหน่อยเดียวเท่านั้นแหละก็โชว์โง่ออกมาเลย
แล้วใครนะที่โง่จนถูกปั่นหัวจนแทงแม่ตัวเองโชว์การงานจนโดนประจานทั้งประเทศอะฮะ
แล้วไงอะคะ จริงๆเนี่ยฉันต้องขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยฉันกับแม่เราเข้าใจกันมากขึ้นเลยค่ะ
ถ้าแกสองคน อยากจะเพ้อฝันถึงเรื่องความสำเร็จในอดีตก็เชิญไปเพ้อฝันข้างถนนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้พวกแกสองคนน่ะเป็นคนไร้บ้านและจ้ะ เชิญ
มายืนกัดฟันกันอยู่นั่นแหละ ออกไปได้แล้วฉันไม่อยากให้พวกฆาตกรมาเหยียบบ้านนี้ อัปมงคล
ใครเป็นฆาตกรพวกมึงอย่ามาพูดจาใส่ร้ายมั่วซั่วนะเดี๋ยวกูไปฟ้องขึ้นมาแล้วพวกมึงจะหน้าแหก
ช่วยลงมาแหกหน้าคนแถวนี้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ถึงกับช็อกเลยเหรอคะคุณนาย <laughs> นี่ปิ่มเองค่ะ
อีติ๋ม มึงรอดมาได้ยังไงอะ
ก็ท่านยมบาลยังไม่ได้อยากได้ตัวกูนะสิถึงได้ให้กูลุกขึ้นมาจากหลุมมันลากพวกมึงสองตัวไปลงนรกแทนก่อนนะสิ
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก